พอเรานวดน้ำแข็งจนละลายนะฮะอย่างนี้นะครับเราก็มาลงเป็นเห็ดหอมเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเห็ดหอมต้องต้มให้นิ่มเลยนะครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับฉาน้ำมันนะครับ อย่าใส่เป็นต้นหอมสดนะครับ จะทำให้ไส้เราเสียง่ายด้วยนะครับถ้าเกิดทำเยอะนะครับ ถ้าฉาก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ อ่านี่นะครับ นวดซ้ำครับ สังเกตที่ไส้นะครับจะ มีความ เบาความฟูขึ้นมานะครับหลังจากใส่น้ำน้ำแข็งนะฮะหลังจากที่เรานวดน้ำแข็งนะครับนี่นะฮะสังเกตดูนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาลงเป็น แป้งมันนะฮะ ลงไปเลยนะครับ นวดซ้ำครับ สูตรนี้รับรองเลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แน่นๆเด้งๆเลยนะครับ พอเราลงแป้งมันไปนะครับไส้เราก็จะมีความเหนียวขึ้นมานะครับนี่นะฮะ สังเกตดูนะครับ เราก็จะมาเพิ่มความหอมด้วย เป็นพริกไทยป่นนะครับลงไปครับไม่ต้องลงเยอะนะครับประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ เดี๋ยวไส้เราจะสีไม่สวยนะฮะจะสีคล้ำนะครับตามด้วยน้ำมันงานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ลงไปครับ นวดซ้ำครับ ไส้เราก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ ตบไส้นิดนึงก็ได้นะครับจะให้แบบไส้มีความแน่นถ้าเกิดเราจะห่อเลยหรือว่า เราไม่ห่อเลยเราก็นำเข้าตู้เย็นก่อนนะครับช่องอ่าช่องเป็นช่องชิลตู้ช่องธรรมดานะฮะ ปั้นเป็นลูกนี้นะฮะตบลงไปที่ ที่กะละมังของเราอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดนวดเครื่องนะครับก็นำออกมาแล้วก็มาตบนิดนึงก็ได้นะครับ จะได้แน่นๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะฮะ แบ่งตบก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสูตรไส้ซาลาเปาหมูสับนะครับนี่นะครับเมนูแถมนะครับวันนี้ สรุปคอร์สเรียนทั้งสองคอร์สนะฮะไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาแป้งหน้าไม่แตกแล้วก็แป้งหน้าแตก แถมสูตรไส้นี้ให้ทั้งสองคอร์สเลยนะครับ